เก่ายายยายสิคิดว่าเลขของอาจารย์ลำลุงเอาไปงวดที่ผ่านมาบ่
แมน
ไอ้ยังก็ห้าเก้าสาม
แมนก็ก็สิให้สลับเป็นสามเก้าหายังวะ
อืม
ทำนั้นล่ะ
สวัสดีครับ
ฝันว่าจังไดครับ เอาไม้จักรอบนะครับ
สวัสดีครับยายสวย
สวัสดี
เออคำว่าสวัสดีเรา
ผมมาเว่าเว่า
เราก็สิบ่ได้หันหน้ามาทางพี่เนาะ
ลอตเตอรี่รางวัลที่ดึงแน่สิได้ไปหาหมอมื้ออื่นเนาะ
บ่
หันหน้ามาทางพี่นะครับ
อ๋ออันนี้
จะหันหน้าทางพี่ที่หลายตัว
โดนโดนยายสวยจังสิฝัน
แมน
ส่วนมากสิฝันวันพระ
มันก็วันโกนเมื่อคืนเด้
มื้อนี้วันพระบ่
วันนี้วันโกนค่ะ
มื้อนี้วัน
กันนั่นละวันโกนนั่นละ
พรุ่งนี้วันดับแล้ว
อืม
นั่น
มื้ออื่นวันพระ
มื้ออื่นวันพระ
เลยฝันก่อนมื้อนึง
บ่ค่อยฝันตั้ง
ฝันคืนนี่
นั่นแหละฝัน
แปด
มื้อวานมาขามมื้อนี้กับมื้อนี้เป็นวันโกน
เออ
เออแต่นอกนั้นสิจำบ่ได้
แม่น
อ่า
พี่ก็บอกพี่ก็บ่บอกเลขเนาะบอกแต่ว่าออกตัวเก่านั่นล่ะ
บ่เอาเอาให้เจ้าเว้าความฝันให้ละเอียดจักหน่อยหนึง
เว่า เว่าให้ละเอียดเว่าให้ฟังไหมนะครับฟังบ่ทันบ่หัน
ฝันว่าจังไดก็
ก็ฝันเห็นบักผัวเก่านั่นล่ะเนาะ
โอ้โหผัวเก่า
ที่ ตายไปเออที่เราตายไปน่ะนะ
ผัวเก่าตายไปน่ะ
โอ้ยตายไปตั้งแต่โดนๆเนาะ
ห่วย
ตั้งแต่พศสามเจ็ด
ก็37
เออ
บ่เกี่ยวกับเลขได้37นี่
พูดแล้ว
เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ ที่เพิ่นตายครับ แม่สวย
ฮะ
ที่เพิ่นตายเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดปี
อืม
โน่
อันจริง
ผัวเก่าไหมผัวเก่าอายุ
ผัวเก่านั่นแหละ
ที่เพิ่นตายน่ะอายุเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
แมน
เพิ่นเพิ่นเมื่อคืนนี่เพิ่นมาหาบ่
เออเพิ่นมาหาบอกเพิ่นย่างมาแต่เพิ่นบ่ได้เข้าบ้านเพิ่นยืนอยู่พุ่น
ในฝันน่ะ เออ
ก็เลยด่ายืนด่าว่ามึงบ่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะ
ด่าด่าผัวเก่าอ่ะ
แมนมึงไปจังซี่ล่ะลูกจังว่าเบิ่งมึงวะ
อืม
ว้ายกูสิไปซื้อเลขมึงด่าเว้ยหยังเพิ่นวะ
อืม
อ๋อผัวเก่าสิไปซื้อเลข
เออข่อยก็เลยว่ามึงสิซื้อเลขอีหยังซื้อโต๊ะเก่าน่ะล่ะมันว่าแต่ซ้ำนี่มันก็เลยเอาบัตรมาให้ข่อยข่อยก็เลยยัดใส่กระเป๋านี่
บัตรบินเลขมันบ่
แมน
เจ้าก้อนที่สิจับ บินไปไว้ในกระเป๋าเนี่ย
บ่ได้เปิดเบิ่งใส่กระเป๋าเลย
ใส่กระเป๋าเลย
เออเฝ้าดา
เป่าดาผัว
เออเฝ้าดา
เจ้าได้เลยบ่ได้ถามฮอดว่าไปซื้อเลขตัวไหน
บ่
ปากจัดอีหลีนะ
ใส่กระเป๋าเลยบัดนี้โอ้ยตื่นมาเปิดก็เห็นบัตรอีหลีตัวบัตรเลขอยู่หั่น
อืม
เลข บินเลขที่เขาซื้อหรือว่าเลขอีหยัง
หึเอา
ในกระเป๋าอ่ะ
เอาบ่ฮู้แล้ว มันฝันแล้วตื่นมาข่อยก็เลยเปิดเบิ่งว่าห่วยมันแม่นอีหลีบ่ข่อยวางสิก็เปิดเบิ่งข่อยก็เห็นบัตรเลขอีหลีอยู่หั่น
บ่
เออ
อยู่บ่นี่
มีเลขอยู่ในหัน
พุ่นไม่ไงนั่นเอาไปแล้วว่างหนึ่ง
เอา
อ้าวเพิ่นมา
ไปน้ำมาที่เนี่ย
เพิ่นมาขอ
ไปน้ำน่ะ
เอาเอามาเบิ่งแหน่
เอาไปอย่างนี้นี่เอามาก่อนใส่ละผู้ใดละเอาเลขไป
เอามาเบิ่งแหน่
เอามาเบิ่งแน่
เอา
ฝันตื่นเข้ามาเห็นเลขอีหลี
ก็ยังว่าหา
ฝันที่เป็นจริง
หาสี่สามเนาะ
เอาเขียนเขียนนะกะซั่น
เห็นตัวนั้นล่ะ
เก้าหก
ข่อยก็เลยว่าห่วยเขาผู้ใดเอาบัตรเลขมาใส่ข่อยพูดไปสิพูดน้ำเจ้า
ฝันเป็นจริงฝันเป็นจริง
อืม
เฮ้ยนั่นล่ะข่อยก็เลยว่า
เป็นเลขห้าสี่สาม
กับเก้าหก
แมน อืม
ฝันคืออีหลีเนาะยายเนาะ
เออ
ฝันเห็นผัวเก่า
แต่ว่าแต่ว่าข่อยว่า
ผัวเก่ามาเข้าฝัน
ผัวเก่ามัน มันบอกว่าเลขตัวเก่ามันต้องมีสามเก้าหาเลยเลยข่อยว่า
มันสิหลายโตแต่ละ
มันบ่หลายตัวแล้ว
สามเก้าห้า
สี่สามกับเก้าหกกับสามเก้าห้าบอก
อืมบ่นั่นมันเห็นบัตรอยู่ในนี้ในผู้ใดเขียนจุกไปให้คอยก็
แต่แต่ผัวเก่านี่อาจสิบ่ได้เกี่ยวของได้ผมว่า
ครับ
เพราะว่าเพิ่นตื่นเช้ามาไปเปิดในกระเป๋า
แมน
พัดไปเห็นเลข
แมน
ที่ว่าผัวเก่าเอามาคืนให้เมื่อคืนเนี่ยเอามายืนให้
แมน
อืมมันต้องเอาเลขตัวนั้นเด้
หน่วยพวกหูแล้ว
ผัว
กระจด
อืม
อืม
เอากระดาษมาให้นะครับผมมา
กำลังเขียนอยู่กำลังเขียนอยู่
เป็นตัวนั้นตัวเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเห็นแต่ตัวนั้น
ไอ้พวกเก่า
ก็เลยว่าห้วย
บ่เกี่ยวดอก
แม่นี่ลีตัวนี้ก็เอาแบตนั่นแบตเตอรี่ก็เปิดใส่แว่นตาเบิ่งห้วยมันแม่นว่ามันแม่นมาแล้วจ้าตู้กันมา
เออ
ให้มันถือต่อ
เออ
เออ
เห็นตัวใดก่อนไหนกันตอนเช้าน่ะในกระเป๋าน่ะ
เห็น
เห็น
อีหยังวะห้าสี่สามบ่
ห้าสี่สาม
กับหกเก้าโอ้เก้าหกบ่เก้าหก
หกเก้าเก้าหกนั่นแหละกลับเอาแน่
ห้า
เออมันก็ต้องกลับแล้วเนาะ
เออ
กันบ่กลับกันตับแตกละ
เออ
เอ้ยแต่ว่าฝันเห็นตัวเก่าจังสี่ก็ว่าให้ซื้อเอาแน่เนาะ
อ๋อ
เอาเอาเอาตัวเก่าน้ำกระสันเขียนเขียนตัวเก่าน้ำ
ก็ว่าเลขออกตัวเก่าเนาะก็บ่แม่นเลขแล้วลงสุดก่อนน่ะ
เออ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 น่าจะแม่น
ตัวใดก็
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
บ่สิให้เอาสามเก้าหายังวะ
อ๋อเราสิให้เอาสามเก้าห้า
เอาเขียนสามเก้าห้า
ออสลับกันซะนี่ซ้ำนี่แหละจบเนาะ
อืม
เอาไปตัดเอาเด้อพี่น้องนี่
อย่ามาลื่นคนเนาะ
เออเออ
เออเขียนให้มันครบนี่ละบาทนี่เอา
ที่มันบอกว่าเลขตัวเก่าน่ะล่ะเนาะเขาวางสีเนาะ
เอาบาทนี่เอายายสวยถือให้แน่
อย่าเถียงผีอย่าเถียงผี
ไปกับพวกยายเนาะก็เอาบัตรมาให้แทนที่สิเปิดเบิ่งนะใส่กระเป๋าปับเป่าดาววันนี้ผมยังไปพูด
ผมผมผมเขียนแล้วถือให้แน่
โอ้ยเนาะ
ครับ
อีหยัง
นี่หันมาครับ
แม่นบ่ครับแม่
แม่นบ่ถือบ่
ถืออยู่เออนี่แหละ
อืม
นี่ฝันเป็นจริงเด้นี่ฝันตื่นมายามมื้อเช้าไปเปิด
สามเก้าห้าก
ระเป๋ามาเห็นเลขเลย
เห็นเห็นตัวนี้กับตัวนี้
โอ้ครับ
แต่อันนี้เพิ่นว่าว่าเลขข่อยถามมาเจ้าซื้อเลขตัวใดเลขตัวเก่าน่ะล่ะ
อืมเอาบ่ถ้าคุณเห็นเมื่อย่างอวยมาทางนี้แน่
ไว้มาทางพี่เลยเนี่ยเออ
เออ
ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่เอง
โอ้ยให้ถือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
ครับ
จะซื้อหลายซื้อเลขละห้าบาทพอละ
โอ้
มันสิรวยเลย
ถือห้าบาทก็ซ้ำบ่ถือกันแล้วเว้ย
ห้าสี่สามเก้าหกแล้วก็สามเก้าห้า
อืม
เออแค่นั้นล่ะ
แค่นี้แล้วเนาะ
แม่นมันก็เห็นอยู่ในบัตรน่ะเนาะ
สวย ครับ
บุญไม่ไงนั่นมาเอาไปจ่อยมามามา
โอ้ขยันเห็นตัวนั้นเด้
โอ้ยอยากเห็นใบจริงเด้เนาะ
เอาก็เอิ้นเอาแล้วก็เอามาให้อยู่ตัวน่ะ
เอาหันมาทางพุ่น
เอาเอาหันมาทางนี้จังไงบาดนี่
สวยขอบคุณ
ครับ
มันยับยี่หมดจักมันซื้อยัดแต่ข่อยงามใดโอ้มันมันมันให้เลขข่อยจัดจำได้ข่อยบ่ฮู้สุดเด้
เพิ่นอยากเห็นใบจริงเพิ่นไปตามเอาอยู่บ้านอยู่บ้านหลังพุ่น
แคปไว้ด้วยครับเด้อแคปไว้ครับ
นี่ข่อยฝันข่อยฝันจังซี่ข่อยว่าปะเลขมันต้องเข้า
เลขต้องเข้า
แต่ว่าเลขแล่นนี่ข่อยให้แล่นเด่นเก้าร่องหา
โอ้
อ่าเลขแลนเลขแลน
ร้องหากับ
เอาเขียนเพิ่มจักหน่อยครับ
นี่บอกไอที
นี่ใบนี่บอก
แมน
ที่ที่อยู่ในกระเป๋า
เอาเอาเอามาให้เบิ่งแหน่
มันแมนอยู่บ่
แมน
เอาให้ยายสวยแล้วถือให้เบิ่งแน่นั่น
นี่นี่บิน
มันมาสิเห็นตัวเลขเป็นตัวน้อย
ผมเบิ่งก่อนนี่
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
ห้าสี่สามเก้า
ว่าห่วยผู้ใดมาเขียนเลขเสียงไว้คอยตำรวจเห็นกับสิ
บินเก่าผัวเก่า
อ๋อเลขมันบ่มี
เอาใบนั้นมา
โอ้ยมันบ่เห็นดอกอยู่ไกลพุ่น
เอาใบน้อยหน่อยเอาใบใหญ่เนี่ยใบใหญ่งวบลงก่อน
เอาใบใหญ่
นี่นี่
นี่นี่
ของแท้
แมน
นี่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 
มันคือบอกบอกคืออีหลีเดี๋ยวใหญ่
เอา
เอ้าก็เฮ็ดจังไดเนาะก็เฝ้าตามมันนี้เนาะ
เอา
ก็ย่านคิดกันกับเตานี่เนาะ
โอ้
นี่
ญาติญาติผัวเก่ากับผัวใหม่
นี่ใบนี่ใบนี่ใบนี่
ห้าสี่สาม
อ่ะ
โอ้ย
ให้เราถือเลยให้เราถือเลยเนี่ยเดี๋ยวซูมเอา
บ่
เอาบ่ค่อยชัดดอกอ่ะ
เออแล้วก็ยางแต๊ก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 ไปเนาะ
อ่ะโอเคพี่น้อง
ซื้อเลขปั๊บข่อย
เอาซ้ำนี่ละแต่ว่าผู้ใดบ่ได้เขียนให้ว่าผู้ใดมักเลขวิ่งนี่เราบอกว่า
ผู้ใดก็
หากับเก้า
หากับเก่า
หากับเก้าเลขวิ่งแล้วว่าอ่ะ
บ่เด่นเก่าร้องหา
วิ่งเก้าร้องหาตัววิ่งเด้อถ้าผู้ใดมักวิ่ง
บางที่เคยลืมเลย
ผู้ใครสิจำได้เนาะข่อยทั้งแต่
เอาลำลากันไปครับพี่น้อง
ขอบคุณยายสวยครับ
จ้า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 
เลขบินเก่า
นั่นล่ะ
เดี๋ยวยัง
เลขผัวเก่า
เอา
เขียนฝากใส่ในกระเป๋าไว้
ขอบคุณยายสวยครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ยคันบ่ออกก็คือสิได้อีกละ
เลขผัวเก่า เขียนฝากไว้ในกระเป๋า
ไม่คอยนี่ล่ะ
ตื่นขึ้นมา
ตาผัวเก่าอ่ะ
เปิดกระเป๋าเจอของจริงจริง ๆ นะครับสำหรับแม่สวย
ฮะ
อ้าวทุกคนทุกท่าน
เลขนี่ที่ไปด่าฮอดมองเผา
เราตายได้
ไปพิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับแนวทาง
ได้ ส กำลังฝันนี่
แม่สวยนะครับ เป็นความฝันเท่านั้นนะครับ
ตายบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเด้
โอเค
อืมกำลังฝันนี่
ครับ
แรกเลย
มือแรกเลย
เออ
โอเค
เก่าเพิ่นอ๋อ นี่บินเก่า
อืม
โอ้ นี่นี่นี่บินเก่า
โอเคอ่ะขอบคุณแม่สวยมากๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับเฮงๆปังๆครับทุกคนครับ
มัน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 ทุกคนเด้อ
ครับ
จ้า